大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาบทที่ 7 กันนะคะ บทที่ 7 ก็มีหัวข้ออยู่ว่า我给妈妈一件礼物我给妈妈一件礼物ก็จะแปลว่า ฉันให้ของขวัญคุณแม่หนึ่งชิ้นค่ะ เรามาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ生词หรือว่าคำศัพท์ศัพท์ใหม่นั่นเองอ่ะทีนี้คำศัพท์คำแรกอ่านตามนะคะ给再说一遍给给แปลว่าให้第二个礼物礼物礼物หมายถึงของขวัญ ถ้าเราพูดว่า给礼物ก็คือให้ของขวัญต่อมาข้อที่3树再说一遍树树หมายถึงช่อ ใช้กับดอกไม้ ถ้าบอกว่าดอกไม้หนึ่งช่อก็จะพูดว่า一束花一束花ต่อมาค่ะคำที่สี่鲜花อีกรอบนะคะ鲜花แปลว่าดอกไม้สดคำว่า花คำเดียวแปลว่าดอกไม้คำว่าเซียนก็คือสดใหม่นั่นเองคำที่ห้าค่ะ问题再说一遍问题问题ก็คือคำถามหรือว่าปัญหา ถัดไปค่ะ告诉告诉告诉แปลว่าบอกคำที่เจ็ดมี่มี่อีกรอบนะคะมี่มี่แปลว่าความลับ ถัดไปกูกุกูกุหมายถึงคุณป้า คำที่เก้าชื่อฉิงชื่อฉิงแปลว่าเรื่องราว คำที่10เฟิงอีกรอบนะคะเฟิงเฟิงแปลว่าฉบับใช้กับจดหมายใช้กับคำที่11เลยคำที่11ก็คือ信อีกรอบนะคะ信แปลว่าจดหมายคำที่12หนินหนินหนินแปลว่าท่าน โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูประโยคกันเลย学句子เรามาดูประโยคกันเลยค่ะ ประโยคที่1อ่านตามนะคะ爸爸给妈妈一件礼物再读一遍อีกรอบนะคะ爸爸给妈妈一件礼物ประโยคนี้ก็จะแปลว่า คุณพ่อให้ของขวัญคุณแม่หนึ่งชิ้นเรามาดูประโยคที่สองกันเลยค่ะ อ่านตามนะคะ我们给老师一束鲜花อีกรอบค่ะ我们给老师一束鲜花โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายกันเลยประโยคแรกใช่ไหมคะ พ่อให้ของขวัญแม่หนึ่งชิ้น ประโยคที่สอง พวกเรา我们พวกเราให้给ดอกไม้สดคุณครูหนึ่งช่อ一束鲜花ก็คือดอกไม้สดหนึ่งช่อนั่นเอง ถัดไปค่ะ我问老师一个问题อ่านตามอีกรอบนะคะ我问老师一个问题问แปลว่าถาม ประโยคนี้ก็จะแปลว่า ฉันถามคำถามคุณครูหนึ่งข้อ下一个ถัดไปค่ะ他问我今天星期几再说一遍他问我今天星期几问ก็คือถามเขาถามฉันว่า วันนี้วันอะไร เรามาดูคำแปลกันเลย นี่ ข้อแรก我问老师一个问题ก็คือ ฉันถามคำถามครูหนึ่งข้อ แล้วก็他问我今天星期几เขาถามฉันว่าวันนี้วันอะไร他告诉我一个秘密อีกรอบนะคะ他告诉我一个秘密秘密แปลว่าความลับ告诉แปลว่าบอกเขาบอกความลับกับฉันหนึ่งอย่างถัดไปค่ะ姑姑告诉我一件事情再读一遍อ่านอีกรอบนะคะ姑姑告诉我一件事情姑姑ก็คือคุณป้า คุณป้าบอกอะไรคะ บอกเรื่องราวฉันหนึ่งเรื่องเรามาดูคำแปลกันเลย โอเค ประโยคที่หนึ่งนะคะ他告诉我一个秘密ก็คือเขาบอกความลับฉันหนึ่งอย่าง อันที่สอง姑姑告诉我一件事情คุณป้าบอกเรื่องราวกับฉันหนึ่งเรื่อง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ读课文读课文เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราค่อยมาอ่านทีละประโยคพร้อมกับแปลค่ะ我给妈妈一件礼物。今天有中文课，老师教同学们三个汉字。晚上，小明给妈妈一封信。他对妈妈说：“妈妈，这是我给您的礼物。信上有三个汉字，我爱你。”
เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ จะมาดูตามพินอินเลย我给妈妈一件礼物。今天有中文课。老师教同学们三个汉字。晚上，小明给妈妈一封信。他对妈妈说：“妈妈，这是我给您的礼物。信上有三个汉字，我爱你。”ทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะ今天有中文课ก็คือวันนี้มีวิชาภาษาจีน老师教同学们三个汉字คุณครูสอนตัวอักษรจีน3ตัวให้กับนักเรียน晚上ก็คือตอนเย็นเนี่ย小明给妈妈一封信小明ให้จดหมายคุณแม่หนึ่งฉบับ他对妈妈说เขาพูดกับคุณแม่ว่า妈妈这是我给您的礼物นี่คือของขวัญที่ผมให้คุณแม่ครับ信上有三个汉字ในจดหมายเนี่ยมีตัวอักษรจีนอยู่3ตัวก็คือ我爱你ฉันรักเธอในที่นี้หมายถึงว่าผมรักแม่นั่นเองเรามาดูคำแปลกันเลยค่ะค่ะก็ไปทบทวนเนื้อหากันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย再见。